สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้ก็มาชี้โชค แนวทางพร้อมดวงดาวและตัวเลขนะครับให้กับชาวราศีมังกรหรือลัคนาราศีมังกรของท่านนะครับมาดูกันหน่อยนะครับ ง่ายๆนะครับก็คือตำแหน่งดาวเจ้าเรือนการเงินอันดับแรกสอง ดาวอะไรที่อยู่ในภพการเงินสองดวงดาวนี้ก็สามารถไปเชื่อมโยงกันได้นะครับในการ ซื้อเลขหรือแนวทางละกันนะฮะตามตำแหน่งดวงดาวตรงกับวันจันทร์นะครับ ในวันที่สิบหกนะครับ ชาวลัคนาราศีมังกรนะก็จะมีดาวจันทร์เป็นลาภะอยู่ในภพลาภะของเรานะโยกกับดาว เสาร์นะครับของเราเราไปดูดาวเจ้าเรือนการเงินก่อนดาวเจ้าเรือนการเงินคือดาวราหูแน่นอนนะฮะก็เจอกับดาวอะไรบ้างครับ แน่นอนก็เจอทั้ง ตรีโกณก็คือดาวศุกร์แล้วก็ไปเลงกับดาวจันทร์ภพลาภะด้วยนะฮะเห็นไหมครับในเมื่อดาวเจ้าเรือนการเงินสัมพันธ์กับ ดาวจันทร์ดาวศุกร์และก็ดาวเสาร์ของเขานะครับสามดวงดาวนี้นะครับแล้วแล้วเราตามอะไรครับก็ยังแต่ตามในดาวเจ้าเรือนการเงินก็คือดาวพฤหัสหนึ่งดวงไว้ก่อนนะครับที่เหลือก็จะมีดาวอาทิตย์นะฮะเขาทำมุมโยกทั้งดาวราหูและดาวศุกร์และก็ตรีโกณกับดาวจันทร์และก็เล็งกับดาวเสาร์นะครับทำให้ มุมดวงดาวของเขาสัมพันธ์กันกับภพการเงินและดาวเจ้าเรือนการเงินถึงห้าดวงนี้นั่นแหละครับนั้นชาวราศีมังกรนะฮะผมก็ให้แนวทางนะห้าดวงดาวนี้แหละครับให้คุณไปคำนวณหรือไปรวมกับหมายเลขดวงดาวที่คุณชอบพูดง่ายๆแล้วกันนะฮะก็ทำให้เกิดนะครับเจ้าเรือนลาภะเลงกับดาวราหูคู่สองแปดใช่ไหมครับสัมพันธ์กับหกใช่ไหมครับ เขาเรียกว่าสัมพันธ์กับดาวศุกร์ใช่ไหมแปดหกสองสองหกแปดและตามด้วยดาวพฤหัสที่อยู่การเงินเข้ามาด้วยก็พูดง่ายๆว่ามีทั้งหมดห้าดวงถึงหกดวงใช่ไหมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกดวงนี้นะครับชาวราศีมังกรนะนั้นบางท่านบอกเอ๊ะเยอะไปหรือเปล่าก็เอาดาวที่กำลังเพิ่งเกิดมาใหม่หรือกำลังที่เรียกว่า เพิ่งเข้ามาใหม่อย่างยกตัวอย่างดาวที่อยู่มานานก็คือดาวเสาร์กับดาวราหูเป็นดาวตรีโกณกันอยู่แหละนะฮะคู่นี้ยังไม่ได้เกิดหรือยังไม่ปรากฏออกมานะครับก็สามารถจะซื้อไว้แล้วก็สอง สองแปดก็เพิ่งเกิดเพิ่งมาใหม่เหมือนกันนะมาใหม่ก็ตามด้วย หก เจ็ด หก แปดเช่นกันเห็นไหมนะครับนั่นคือดาวของเขานั่นแหละครับผมตรงนี้นะพยายามมองดาวเจ้าเรือนการเงินก่อนเพราะดาวเจ้าเรือนการเงินสัมพันธ์ทั้งสองดวงดาวใหม่ๆก็คือ ดาวศุกร์กับดาวจันทร์ ที่เล็งแล้วก็ตรีโกณกันนะครับผมตรงนี้ นะฮะอ่ะ ก็เป็นแนวทางคลิปสั้นๆนะครับสำหรับใครที่กำลังจะเสี่ยงโชคนะครับในงวดของวันที่ สิบหก สิงหานี้นะครับก็อย่างที่ทราบนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันนะครับแต่มีสิ่งหนึ่งนะครับเพราะว่าหนึ่งดาวที่อยู่ในภพการเงินเนี่ยไปเล็งกับภพมรณะบางทีการได้มามีเรื่องใช้จ่ายออกไป ในสภาวะช่วงระยะนี้ด้วยของชาวราศีมังกรนั่นแหละครับผมนะฮะ ก็ขอให้ทุกท่านทุกท่านนะโชคดีนะครับเดี๋ยวรอจังหวะมุมดาวดีๆหน่อยก็สามารถที่จะไปโอกาสเยอะๆมากกว่านี้นะครับวันนี้ผมขอตัวลานะครับสวัสดีครับ